สวัสดีค่ะพวกเรา Shimaidol ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ พวกเรานะคะก็จะมาขอแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ เริ่มต้นที่หนูเลยนะคะ ถ้าหนูพูดนุกให้ทุกคนพูดนิกนะคะ 3 4นุก นุก ไม่ได้ยินเลยอ่ะ แหม ทุกคนพูดเสียงเบาจัง นุก นุกนิกที่ชอบทำตัวยุกยิกไม่ชอบคนตุกติกแต่พอเข้าไปดุกดิกในหัวใจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ นุกนิก leader Shimaidol ค่ะ
ถ้าอยากฝากตังค์ให้ที่ธนาคารแต่ถ้าอยากฝากความรักให้มาหาออมสินนะคะ ถ้าหนูพูดว่ากระปุกให้ทุกคนพูดว่าออมสินนะ กระปุก ออมสิน กระปุก ออมสิน สวัสดีค่ะท่านรองประจำวงออมสิน Shimaidol ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับทันชีที่อยากบอกให้ทุกคนรู้จักว่าหนูกับจีถึงความน่ารักของหนูไม่พอให้ติดปีแต่อยากให้ทุกคนลองรักกันกับทันชีกับจีนะคะทันชี Shimaidol ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ถ้าหนูยื่นไมค์ให้ก็ให้ทุกคนตอบว่าที่รักนะคะหนึ่งสองสามเบสแปลว่าที่รักเบสแปลว่าที่รักถ้าอยากเรียกที่รักให้เรียกว่า ให้เบสผิดนะคะ ถ้าอยากเรียก ที่รักก็เรียกให้เรียกว่า เบสนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเบส Shimaidol ค่ะ เบเบเกิดเดือนเมษามีนิสัยเฮฮาเพราะหนูคือ สวัสดีค่ะเบเบ Shimaidol ค่ะ
ถ้าหนูยื่นไมค์ไปให้ทุกคนพูดคำว่าปุยนุ่นนะคะ กระต่ายนะมีทั่วไปแต่ถ้าอยากลงใจต้องกระต่าย ปุยเมฆปุยฝ้ายปุยหมอกอะไม่ใช่หรอกพวกหนูคือ ปุยนุ่นสวัสดีค่ะปุยนุ่น Shimaidol ค่ะ
ถ้าหนูยื่นไมค์ให้นะคะ ให้ทุกคนตอบว่าแพมนะคะ คนส่วนมากชื่อสองพยางค์แต่หนูชื่อสองแพมสองแพมสองแพมสวัสดีค่ะแพมแพมชิไมดอนค่ะ
ค่ะถ้าหนูยื่นไมค์ไปให้ทุกคนตะโกนดังๆเลยนะคะว่าเพลง สามสี่เพลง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 
เอาใหม่ไม่ได้ยิน เอาอีกครั้งหนึ่ง โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพลงชิไมดอนค่ะ
ถ้าหนูยื่นไมค์ไปให้ทุกคนพูดว่าบิวนะคะ beauty แปลว่าสวยแต่ถ้าชอบสูงๆอย่างหมวยๆอย่างนี้แหละ
บีบิวบีบิวไม่ได้ยินบีบิวสวัสดีค่ะบิวชิไมดอนค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นการแนะนำตัวของพวกเรานะคะทุกคนก็ได้รู้จักพวกเราไปประมาณนึงแล้วค่ะน้องบิว
แล้วเห็น VTR ทางด้านหลังที่เปิดเมื่อกี้ไหมเอ่ย
VR
ทำนองเพลงเนี่ยคุ้นไหมคะ
เราจะ ทำนองเพลงเป็นไงคะน้องบิว
ไหนมีใครรู้บ้างว่าทำนองเพลงเมื่อกี้คือเพลงอะไร
มีใครรู้หรือเปล่าคะ
รู้กันไหมอะไหมคะ หนูว่าพี่ต้องรู้ รู้ไหมคะ บอกนะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
เฮ้ยเก่งจังเลย
มากมากเลยค่ะถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือเป็นเพลงที่ตรงนี้หรือว่า Safe Zone นะคะเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราเองค่ะน้องบิวค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็นะคะในความหมายของเพลงเนี่ยมีใครรู้บ้างคะว่าเพลงนี้หมายความว่ายังไงคะ
ไหนมีใครรู้ไหมตรงนี้
มีใครรู้หรือเปล่า
เราไม่ทราบเลยค่ะก็ความหมายของเพลง
ใครคะ
ใครคะ
หนูรู้
ใครพี่หมี
โอ้โห เดี๋ยวเราจะให้หมีนะคะพูดถึงความหมายของเพลงสักนิดนึงค่ะ
ความหมายของเพลงนะคะ ก็พวกเราจะเป็น safe zone ของทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์พวกเราก็จะอยู่ข้างทุกคนอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
เย้
ค่ะก็เดี๋ยวเข้าความรู้สึกกันนิดนึงเนาะว่าความรู้สึกแรกอะว่าตอนอามิเต้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราขอถามแพมแล้วก็คุณเบฟดีกว่าค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับคำถามธรรมดา ก็ตอนแรกคือเราสองคนเป็นคู่แรกที่เข้าไปอัด แล้วคือด้วยความที่ว่าเราสองคนไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนมันเป็นครั้งแรกของพวกเราค่ะก็ มันรู้สึกเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วก็เปิดใจยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ค่ะก็ เชิญคุณเบฟ
ก็ ตอนที่หนูอ่านครั้งแรกเลยก็คือ หนูแบบกดดันมากเพราะว่าแพมเสร็จแล้วหนูแบบเอาแล้วเราจะรอดไหมเอาแล้วเอาแล้วหนูแบบ อัดไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วพออัดเสร็จหนูร้องไห้ทุกคนเพราะว่าแบบ เขาบอกว่าหนูเสียงไม่ชัด หนูก็เลยแบบพยาย จนทำให้ได้มาในวันนี้นะคะ
เก่งมากๆเลยนะคะทั้งสองคน
ค่ะส่วนเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องการซ้อมเต้นค่ะ เดี๋ยวเราขอถามปุยนุ่นแล้วก็พี่พันธ์นะคะ เพราะว่าเห็นว่าปุยนุ่นเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยเป็นยังไงเอ่ยยากไหมคะ
ค่ะหนูก็เป็นสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ได้ไม่นานมานี้นะคะ การซ้อมเต้นสำหรับหนูก็อาจจะยากนิดหน่อยเพราะว่าเข้ามาทีหลังเพื่อนเขาแล้วก็ต้องตามให้ทัน ส่วนบรรยากาศของการซ้อมเต้นก็อาจจะมีซีเรียสบ้าง แต่ก็สนุกสนานเฮฮาค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็สำหรับการซ้อมเต้นนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ ร่วมมือร่วมใจกันตั้งใจซ้อมกันจนมีวันนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศในการซ้อมเต้นก็สนุกสนานเฮฮากันค่ะ มีความสุขกันดีแล้วก็รักกันมากเลยด้วย ก็ยังไงก็รอดูรอติดตามด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไง
ค่ะนะคะน้องบิวค่ะได้ยินว่า member ของเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบท่าเต้นในครั้งนี้ด้วยค่ะน้องบิว
ใช่ค่ะทุกคนเอ่ย
เฮ้ยคือแบบจะติดอะไรขนาดนั้นใครเอ่ยทุกคนรู้หรือเปล่า
ใครคนไหนรู้ไหมคะมีใครรู้ไหม
มีใครรู้ไหมคะ
ใครรู้ไหมคะ เนี่ยที่ในที่นี้มีสองคนค่ะ
เฮ้ยมีสองคนด้วย
สองคนค่ะแล้วก็
ในนี้มี impostor อยู่สองคนค่ะ
ใช่
เปรียบเสมือนครูกันด้วย
นั่นก็คือ
น้องเพลงแล้วก็พี่ออมสินค่ะ
พี่ออมสินนั่นเองค่ะ อยากจะให้ทั้งสองคนนี้นะคะพูดถึงความรู้สึกค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบท่าเต้นและก็ได้มีส่วนร่วมในการสอน member ทุกคนนะคะให้เต้นท่านี้ด้วยค่ะ
ก็ หนูนะคะกับพี่สิงห์ได้มีโอกาสได้ร่วมกันคิดท่าเต้นแล้วก็แต่ว่าท่าเต้นพวกหนูไม่ได้คิดกันเองหมดเลยนะหนูมีคุณครูช่วยกันให้นู่นไงคุณครู ก็แต่เรื่องสอนยากไหมถามพี่สิงห์เลย
สอนเลย
พี่สิงห์สอนง่ายแหละสอนง่ายกันทุกคนเลยใช่ไหม
แต่ที่สำคัญเลยอ่ะ
พี่สิงห์ดุพี่สิงห์ดุมาก
พี่สินดูไหม
ดุมาก
หนูที่สุดค่
พี่สินดูปะ
มากพี่สิงห์ดุดุมากทุกคนค่ะ
ะ
ไม่เกี่ยวนะคะ
ค่ะก็แบบน้องหลายๆคนก็มีบางคนมีพื้นฐานบ้างไม่มีพื้นฐานบ้างแต่ก็ขอบคุณน้องๆมากๆที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สำหรับบางคนที่ไม่มีพื้นฐานน้องก็แบบเปิดใจรับทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดก็ขอบคุณมากๆ
เย้ เก่งมากๆเลยนะคะทั้งสองคน
ก่อนน้องเพลงจะถอยหลังเดินนิดนึงค่ะไหนเดี๋ยวเรามาขอถาม
อ้าวชนแล้วชนแล้ว
เรื่องตอนประกาศเซ็นหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ตอนนั้นมันดีใจมากเลย เรา ไม่ได้เป็น center ดีใจไงดีใจ
ดีใจน้ำตาไหลดีใจน้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลยนั่งอยู่ในห้องก็น้ำตาไหลว่าฉันได้เป็น center แก แต่แล้ว
ก็ในวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญของวง Shimaidol ของพวกเราค่ะก็คือวันอะไรนะคะน้องบิว
วันเดบิวต์นั่นเองค่ะ
วันเดบิวต์
เป็นไงทุกคนตื่นเต้นกันไหม
ทุกคนตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นกันหมดไหมคะ
วันนี้คือตื่นเต้นมาก
อ้าวไม่ได้ยินเสียงเลยขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงหน่อย ทุกคนไม่ได้ยิน
เตรียมพร้อมดูโชว์กันหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันการแสดงกันดีกว่าค่ะ
เย้
ขอเสียงหน่อยค่ะ เป็นที่ฉันต้องเดินกลับบ้านไปไหนในใจก็คิดว่าจะมีใครต้องรออะไรหรือเปล่าอยากรู้จักว่าฉันนั้นว่าได้ไหม ก็อย่างนั้น ฉันแค่แอบเห็นใจอยากให้เธอรู้แต่ฉันคนที่ต้องเข้าใจถ้าเธอต้องทุกข์ใจและเสียใจที่ลองได้ไว้เจอกัน เพราะฉันจะเปลี่ยนอะไรมากมายแค่ได้เธอได้รู้จักกัน ที่ตรงนี้ที่มีเธอกับฉันจะทำให้ทุกๆวันต่อจากนี้อาจมีความทุกข์บ้างแต่ฉันจะไม่ห่างเธอไปไหน ที่ตรงนี้อยากให้เธอรู้ไว้จะเป็นของเธอไม่ว่าจะวันไหนวันใดที่ไม่ไหวให้เธอเข้าใจว่ามีฉัน ที่อยู่ตรงนี้ข้างเธอตลอดไป ปรบมือหน่อยนะคะ หลังจากวันนั้นที่เราไม่ได้เจอกันสบายดีไหม ป่านนี้เป็นอย่างไรก็ดูนะเธอไม่รู้เลยว่าเธอต้องอยู่ตรงนี้ได้ไหม แต่ฉันจะเปลี่ยนอะไรมากมายแค่ได้เจอได้รู้จักกัน ที่ตรงนี้ที่มีเธอกับฉันจะทำให้ทุกๆวันต่อจากนี้อาจมีความทุกข์บ้างแต่ฉันจะไม่ห่างเธอไปไหน ที่ตรงนี้อยากให้เธอรู้ไว้จะเป็นของเธอไม่ว่าจะวันไหนวันใดที่ไม่ไหวให้เธอเข้าใจว่ามีฉัน ที่อยู่ตรงนี้ข้างเธอตลอดไป
ที่ตรงนี้มีเธอกับฉันจะทำให้ทุกทุกอย่างจากนี้อาจมีความทุกข์บ้างแต่ฉันจะไม่ยอมเธอไปไหน ที่ตรงนี้อยากให้เธอรู้ไว้จะเป็นของเธอไม่ว่าจะวันไหนวันใดที่ไม่ไหวให้เธอเข้าใจว่าฉัน จะอยู่ตรงนี้ข้างเธอตลอดไป
โอ้โหหอบกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะ
ชอบไหมคะ ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
ชอบกันไหมเอ่ย
ดีใจ
ค่ะก็นอกจากเรื่องชุด นอกจากเรื่องการซ้อมเต้นการอัดเพลงแล้วก็การคิดท่าเต้นนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องชุดนั่นเอง
เย้
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ชอบกันไหม
ชอบค่ะ
ขอท่าสวยๆคนละท่า
เฮ้ เย้ สวย
ค่ะก็นะคะ ค่ะ ชุดเนี่ยสวยแบบ เฮ้ยตอนแรกอะที่รู้สึกเห็นชุดก็แบบสวย
ก็สวยค่ะ
ปังปุริเย่มากๆเลย
ใช่แต่ด้วยความแบบเราใส่แล้วแบบดูไม่สวย น้องใส่แล้วสวยมากเลยสวย พอตัวเองใส่แล้วดูไม่สวยเลยหรือเปล่า
ค่ะก็วันที่วุ่นวายที่สุดนะคะคือวันอะไรเอ่ยแพม
มันถ่ายโปรไฟล์ลงค่ะ
มันวุ่นวายขนาดไหนอะ
วุ่นวายขนาดไหน เราต้องถามคนนี้นะคะ
ก็ถึงแม้จะวุ่นวายขนาดไหนแต่ก็สนุกมากค่ะ
ก็ เราก็จะมี VTR ที่เป็นเบื้องหลังของตอนวันที่ถ่ายโปรไฟล์ลงให้
เรามีเบื้องหลังให้ทุกคนได้ดูกันนะคะในวันนี้อยากดูกันหรือเปล่าคะ
กันไหมคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
Let's go.
โอ้โห
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
เหมือนแกล้ง กันเองเหมือนแกล้งตัวเองนะคะ
แกตัวเองเป็นคนดูค่ะก็เราดำเนินการมาจนถึงช่วงสุดท้ายของ stage debut ของพวกเรากันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ตัวแทนของเราเนี่ยพูดความรู้สึกสักนิดนึงก็ขอเป็นพี่สินแล้วก็น้องเพลงแล้วกันค่ะ
ก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่แบบ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนแรกไม่ว่าจะเป็น member เองหรือว่าจะเป็นแฟนคลับก็ช่วย support เรามาจนวันนี้ก็คือวันที่เราเดบิวต์แล้ว
ค่ะก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณป้ามาขอบคุณ ขอบคุณ
ไม่ร้องไห้นะ
ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆที่ สนับสนุนพวกเรา ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็อยากบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนๆถึงแม้วันนี้จะไม่ได้มาแต่หนูเชื่อว่าเพื่อนๆดูอยู่ ก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนพวกเรา ขอบคุณมากที่รักพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือโปรดิวเซอร์ที่ทำเพลงให้เรานะคะ แล้วก็รวมถึงคุณครูที่สอนเต้นของพวกเราด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะดื้อขนาดไหนแต่คุณครูก็ยังสอนเรานะคะด้วยความตั้งใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากรู้จักพวกเรามากขึ้นนะคะ ก็มาที่บูธนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณห้างสรรพสินค้า IBK Center นะคะ ขอบคุณงาน Idol Exchange ค่ะ และก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ True ID True Fantasy นะคะ โอตะหรือว่าแฟนคลับของพวกเราทุกคนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรา Shimaidol ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันนะคะ
พี่อุ้มนะคะ
มาหากันได้นะคะทุกคน
มาเล่นเกมนะ
มาเล่นอมรรัตน์ด้วยกันนะคะ